สวัสดีค่ะ พบกับครูบีมยานิสานะคะ ในช่อง beam channel นะคะ วันนี้นะคะ ครูบีมก็จะมาทำ การบ้านไปพร้อมๆกับนักเรียนนะคะ มาดูการบ้านเราว่ามี อะไรบ้าง นี่มีพยัญชนะไทยนะคะ มีภาษาไทยนะคะ มีตัวเลขไทยนะคะ เมื่อกี้เป็นตัวเลขอาราบิกเนาะ มีเส้นประนะคะ มันจะเป็นรูปของเส้นประ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น คำนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามเส้นประเช่นกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะสอนฝึกอ่านด้วย แล้วก็มีรูปภาพให้ ขีด วาดไปตามเส้นประนะคะ แล้วจากนั้นก็ ระบายสีให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยเนาะ มาที่หน้าแรกกันก่อนเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่หน้าแรกกันเลยนะคะ หน้าแรกนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีดินสอสีนะคะ แล้วก็ใบงานค่ะ เริ่มทำกันเลยเนาะ เลขศูนย์นะคะ มีเส้นประให้เราแล้วนะคะ วางมือให้แม่นให้นิ่งนะคะ แล้วจับจากนั้นก็จับดินสอของเราแน่นๆดีๆนะคะ อย่าเกร็งเกินไปนะ จับดินสอนะคะ แล้วก็ ลากเส้นตามเส้นประที่ครูให้เลยนะคะ อันนี้เขาจะเรียกมันจะมีลักษณะเป็นวงรีนะคะ วงรี หรืออาจจะมองว่าเป็นวงกลมก็ได้นะคะ อ่า อันนี้คือเลขศูนย์นะคะนักเรียน อ่านด้วยว่าศูนย์ ศูนย์นะคะ ทำไมครูถึงบอกว่าศูนย์ ทำไมครูไม่บอกว่าตัว โอ ล่ะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังกำลังเรียนถึงเรื่องของตัวเลขอยู่นะคะ ศูนย์ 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 แน่ ต่อไปนะคะ หนึ่ง ขีดลงมานะคะ เส้นตรงนะคะ หนึ่ง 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 ต่อไป นี่คือเลขสองนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ย โค้งไปฝั่งนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ลากลงมา แล้วก็ไป ฝั่งนี้นะคะ ตามลูกศรที่ครู ทำไว้ให้เลยนะคะ นักเรียนดูลูกศรด้วยเนาะ อ่ะ มาทำพร้อมกันค่ะ สอง พูดด้วยเนาะ พูดด้วย สอง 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 พูด อ่า ครูอยากฟังเสียงนักเรียนมากเลยตอนเนี้ย พูดดังๆนะ อืม ต่อไปเลขสามนะคะ เลขสาม อ่า เขาบอกให้เราโค้งไปอย่างนี้ก่อนนะคะ หัวลูกศรอยู่ตรงนี้เนาะ ชี้ไปฟืบ เข้าตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็บอกให้เราโค้งออกมานะคะ นี่หัวลูกศรก็อยู่ตรงนี้เราก็ทำตามเลยค่ะ อ่านด้วย สาม สาม อ่า ต่อไปให้นักเรียนอ่านนะ ครูไม่อ่านแล้ว อ่านดังๆเลยค่ะ ให้แม่ได้ยินด้วย ให้ยายได้ยิน ให้พ่อได้ยินเลย สาม สาม ต่อไป โอ้โห อันนี้คือเลขอะไรเอ่ย นักเรียนรู้ไหม เลขสามเสร็จแล้วก็ต้องเป็นเลขสี่ใช่ไหมคะลูก อ่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย อ่า ทำเส้นตรงเฉียงแบบนี้นะคะ จากข้างบนลงข้างล่าง แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็ทำเส้นตรงตรงๆนะคะ ลงมาตามลูกศรเลย นักเรียนไม่ต้องเกร็งนะคะ อ่ะ สี่ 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 เรามาทบทวนกันหน่อย เนอะเอ้ย โทษที <laughs> เอา เอาลงมา ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกทีค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วตรงนี้อีก ตรงนี้ไม่มีรูปอะไรเลย รูปอื่นจะ ในช่องถัดไปจะมีรูปแอปเปิลใช่ไหมคะ ในช่องนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็เท่ากับว่ามันเป็นศูนย์ มันไม่มีอะไรเลย ต่อไปช่องนี้มี อุ๊ย แอปเปิลกี่ลูกคะ หนึ่งลูกใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เขียนเลขหนึ่ง โอ้โห ตรงกันเลย ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เขาก็เขียนเลขศูนย์ นี่ ศูนย์ไม่มีอะไรเลยนะคะ โอ้ ตรงนี้มีหนึ่งลูกนะคะ เขียนเลขหนึ่ง โอ้ย ตรงกันเลยนะคะ ตรงนี้มีกี่ลูกเอ่ย นับ หนึ่ง สอง มีสองลูกนะคะ เลขสอง นี่ เลขสองก็อยู่ตรงนี้ ต่อไป ช่องนี้มีแอปเปิลกี่ลูกไม่รู้ ช่วยกันนับเร็วๆ หนึ่ง สอง สาม นะคะ นี่ เลขสาม ต่อไป ช่องที่สี่ ไม่ใช่ช่องที่สี่สิ ต้องเป็นช่องที่ห้าเนาะ อ่ะ ช่องที่ห้านับซิว่ามีกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห ช่องที่สี่ ช่องที่ห้าเนี่ยมีสี่ลูกนะคะ ก็เขียนเลขสี่ ก็ตรงกับเลขสี่ที่เราเขียนไปเมื่อสักครู่นะคะ ต่อไปครูจะทำการระบายสี โอเคไหม มาระบายสีไปพร้อมๆกันเลย ครูอยากได้แอปเปิลสีอะไรเนาะ นักเรียนอยากได้แอปเปิลสีอะไรก็ระบายได้เลยนะคะ นักเรียน โอ้ครูบีมชอบเอาสีออกมาทีเดียวเยอะๆอย่างนี้นะคะ <laughs> นี่ ความชอบของครูบีมนะคะ ช่องที่หนึ่งไม่มีแอปเปิลนะคะ ไม่มีแอปเปิลเราไม่ระบายก็ได้ ต่อไปช่องที่สองมีแอปเปิลใช่ไหมครูจะระบายใบไม้ก่อน ใบของแอปเปิลต้องเป็นสีเขียว ลงเลยค่ะ ลงสีเขียวเลย ชึกชึกชึก แอปเปิลลูกที่หนึ่งของครู มันยังไม่สุกให้มันเป็นสีอะไรดีเนาะ สีเขียวอ่อนดีกว่า เออ แอปเปิลสีเขียวก็มีเนาะที่จริงอ่ะ เอา เอาแอปเปิลสีเขียวดีกว่า โอเค เออสวยไหมคะนักเรียน ต่อไปช่องที่สองมีแอปเปิลสองลูก ครูจะ เอาใบแอปเปิลสีเขียวอ่อนดีกว่า ใช่ไหมนักเรียนใบไม้ต้องเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ หรือนักเรียนคิดว่ามันเป็นสีอะไร ใบไม้สีแดงก็มีใช่ไหมลูก อยากระบายสีแดงก็ได้นะคะ อืม แอปเปิลช่องนี้ครูจะให้มันเป็นแอปเปิลสีฟ้าดีกว่า นักเรียนอยากระบายแอปเปิลสีอะไรก็ระบายได้เลยนะคะ นี่ นี่เลย แอปเปิลสีฟ้ากับแอปเปิลสี เอ้ย เอาแอปเปิลสีฟ้าสองลูกเลยดีกว่า อืม ฝากถึงผู้ปกครองนะคะ ถ้าวันไหนครูบีมมีการบ้านให้นักเรียนต้องระบายสีเนี่ย พยายามอย่าให้เด็กข้ามนะคะ ต้องให้นักเรียนทำนะคะ เพื่อที่จะ ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ กล้ามเนื้อมือของเด็กก็จะได้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ มันจะช่วยในเรื่องของ การเขียนในอนาคตนะคะ จะจับดินสอจับปากกาจับอะไรได้เนี่ย มันก็จะแน่นแล้วทีนี้เขาก็จะแบบ อืม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาก็จะ บังคับ อ่า นิ้วมือของเขาได้นะคะ แล้วก็ลายมือของของเขาก็จะสวยเนาะ แอปเปิลช่องช่องนี้ครูเอาแอปเปิลสีแดงดีกว่า อุ้ยสีแดงก็น่ากินนะเนี่ย ใช่ไหมคะ ครูอยากเห็นแอปเปิลของนักเรียนแล้วอะนักเรียนจะระบายแอปเปิลสีอะไรให้ครูมาเนาะ สวยไหมคะ อืม นี่ต่อไปโอ้โหช่องสุดท้ายมีแอปเปิลให้ครูบีมตั้งสี่ลูกเนี่ย ครูจะเอา ครูจะเอาใบแอปเปิลสีสีส้มดีกว่า อยากได้ใบแอปเปิลสีอะไรก็นักเรียนก็ระบายได้เลยนะคะ อืม ช่องนี้ครูเอา แอปเปิลสีชมพูดีกว่า ใช่ไหมใช่ไหมสวยไหมล่ะสวยไหมคะนักเรียน ว้าว น่ากินเลย น่ากินทุกสีเลย นี่ไงสวยไหมนักเรียน เดี๋ยวครูให้นักเรียนดูใกล้ๆนะ นี่แน่ สวยไหมคะ สวยไหมสวยใช่ไหมคะ ตั้งใจทำนะครูบิมก็ตั้งใจทำเดี๋ยวข้างล่างจะให้นักเรียนทำเองนะ โอ้โหช่องนี้มีแอปเปิลตั้งห้าลูกหกลูกเจ็ดลูกแปดลูกเก้าลูกเลยนะคะนักเรียนอยากจะเอาแอปเปิลแบบ มีทุกสีในช่องเดียวกันก็ยังได้นะเดี๋ยวครูบิมลองลองระบายช่องช่องช่องนี้ให้ดีกว่าช่องเจ็ดเนาะ อ่าช่อง เลขเจ็ดนะคะ เอาใบสี สีเขียว ใบสีส้ม ใบสี เหลือง ใครชอบสีอะไรก็ระบายได้เลยนะคะ ใบสีเขียวเข้ม ใบสีน้ำเงินโอ้โห ต่อไปเอาใบสีแดง เอาใบสี สีส้มโอ้ยสีส้มมีสองสีไม่เป็นไรต่อไปเอาแอปเปิลสีอะไรดีเนาะสีฟ้า ลูกที่หนึ่งครูบีมเอาสีฟ้า นี่ ต่อไป เอาสีน้ำเงินอุ้ยสีใกล้กันเอาเอาสีเหลืองดีกว่า มันจะได้ชัดๆ อืม สวยไหมคะ ต่อไป แอปเปิลสีแดง โอ้โหครูซื้อมาครูซื้อ ซื้อมาครบทุกสีเลย เอาสีอะไรดีเนาะ สีส้ม นักเรียนต้องบอกสีให้ครูด้วยนะ อันนี้คือสีอะไร อันนี้คือสีอะไร นะคะ เอาแอปเปิลสีชมพูบ้าง แอปเปิลสีชมพู นี่ แบบนี้ก็น่ารักเนาะ นักเรียนอยากใส่สีอะไรก็ใส่มาได้เลย แต่ว่าเวลานักเรียนระบายสี อย่าให้เกินออกไปจากรูปที่ครูบีมวาดให้นะคะ ถ้ามันเกินออกไปไม่สวยแล้วนะ เราต้องอยู่ในเส้นนะคะ ถ้าใครทำเลยเส้นออกมา จะ ไม่สวยนะคะ เอาสีอะไรต่อเนี่ย คิดไม่ออกละ คิดไม่ออกละ เอาสีอะไรต่อดีคะนักเรียน สีแดงก็ได้เนาะ อ่า มีแอปเปิล สีแดงสองลูก อืม สวยไหมคะ อ่า ให้ดูใกล้ๆ สวยมากเลย อยากกินแอปเปิลแล้วนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนให้หมดเลยนะ เขียนตามเส้นประที่ครูวางไว้ให้นะคะ